ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวสว่างนะคะเมื่อนี้ก็ได้มาคุยกันอยู่หน้าโรงงานเลยเพราะว่ามุ้ยต้องฟ้าวออกมาจากบ้านเร็วในจักหน่อยเนาะค่ะอีกอย่างหนึ่งอากาศนะคะสโนว์ลงมื้อนี้ย่านถนนลื่นนั่นเองเนาะค่ะก็เลยฟ้าวแล่นออกมาก่อนเนาะทุกคนแล้ว ก็จั่งใดล่ะ มันเป็นแบบ ทางมันบ่ค่อยดีปานใดพร้อมนะค่ะ เนาะ เอา มาเว้ากันเลยดีกว่าเนาะค่ะมุ้ยก็มีแนวอยากเว้าอยาก จะให้ทุกคนเนาะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะว่าการที่มุ้ยได้มาปลดปล่อยเรื่องนี้ออกไป อาจจะเป็นผลดีบ่หรือว่าจั่งใดก็ตามนะคะ อยากจะเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ แล้วก็ คือจั่งว่าเนาะเป็นลูกผู้หนึ่งเนาะค่ะด้วยความที่เฮาต้องเฮ็ดงานต้องรับภาระ หลายอย่างคือกันนะคะบ่แม่นแค่ว่าแค่เฮาเป็นลูกผู้หนึ่งแล้วก็สิรับหน้าที่แค่เรื่องลูกเนาะค่ะมุ้ยก็ต้องได้เตรียมพร้อมกับการที่มุ้ยออกมาอยู่ทางเมืองนอก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือต้องรับมือกับครอบครัวพร้อมนะคะทั้งทางนี้แล้วก็ทางเมืองไทยนี่ก็คิดฮอดคิดฮอดหมู่เจ้าอยากจะไปช่วยแบ่งปันอยู่นะคะ อันก็มีคำถามเข้ามาเนาะว่าสาวสว่างเจ้าบ่ทันได้มีลูกเป็นหยังเจ้าคือบ่กลับคืนไปอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ มุ้ยก็อยากจะบอกตรงๆอยู่ว่า ถ้าเฮาคิดแค่ว่าเฮาเกิดขึ้นมาแล้วเฮาต้อง กอดอกอยู่กับพ่อกับแม่ตลอดนะคะเป็นลูกแหย่อยู่ตลอดจั่งซั้นน่ะ มื้อใดมื้อสิมีชีวิตชีวาเป็นของเจ้าของแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะสักมื้อหนึ่งมันก็ต้องมีมื้อจากคือกันนะคะแต่ว่าสิจากเร็วจากช้ามันก็อีกคนละแบบแม่นบ่คะ แล้วก็คิดจั่งใด คิดแล้วคิดอีกอยู่คือกันนะคะความเว้าของเพิ่นเพิ่นก็สิ คนผู้นั้นเพิ่นก็สิแบบว่าในความคิดของเพิ่นเนาะก็สิเป็นแบบว่าเฮาก็เป็นลูกผู้หนึ่งจั่งซี้เนาะค่ะแล้วก็อีกเพิ่นก็อาจสิอยู่นำพ่อนำแม่อยู่จั่งซี้เนาะค่ะมุ้ยก็เลยบ่แน่ใจว่า เพิ่นคิดไปถึงไหนแล้วนะคะ ด้วยความที่มุ้ยมาอยู่ทางนี้แล้วบาดนี้ได้มารับรู้เรื่องราวต่างๆนะคะได้ความคิดของผู้อื่นน่ะ มุ้ยก็บ่รู้จักว่ามุ้ยสิตอบเพิ่นจั่งใดคือกันเนาะเพราะว่านี่มันคือปัจจุบันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของอนาคตของสาวสว่างเองนะคะ มุ้ยก็บ่แน่ใจว่า ได้คำตอบไปแล้วเพิ่นสิพอใจบ่พอใจนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นเนาะทุกคนคะครอบครัวแต่ละคนมันก็บ่คือกันแล้วการที่เมื่อมุ้ยมาเว้าออกสื่อในลักษณะนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สิให้ทุกคนได้เข้าใจนะคะว่าเฮาเป็นห่วงพ่อแม่อยู่ก็จริงแต่ชีวิตของมุ้ยก็ต้องดำเนินต่อไปเป็นห่วงทั้งทางเมืองไทยเป็นห่วงทั้งทางนี้นะคะ อัน สามีเฮาแต่งงานกันมาก็บ่แม่นว่าแต่งกับเขาแล้วแล้วก็สิหนีจากเขาเด้ทุกคน มันเป็นการที่เฮาต้องมานั่งเอาใจใส่กันและกันพร้อมนะ คือชีวิตคู่น่ะบ่แม่นว่าจบสิ้นแค่การแต่งงานแล้วก็แล้วนะคะ มันมีการร่วมกิจกรรมกันหลายอย่างต่อหลายอย่าง ชีวิตของเฮานั่นมันก็ต้องมีบวกลบคูณหารกันบ้างนะคะ คือต้องหาเลี้ยงซอยดูแลกันและกันนะคะ ความเข้าใจมันก็ต้องตรงกัน นี่ล่ะ คืออยากจะบอกหลายๆเนาะ แต่ว่า ห่วย ทุกคนมันก็บ่ได้มีความคิดเดียวกันนะคะ มุ้ยก็เข้าใจเนาะ แต่เรื่องของพ่อกับแม่นั่นที่ได้เว้าสู่ฟังเนาะทุกคน มันก็เป็นการที่เฮาฮู้จักอยู่แล้วว่า เพิ่นก็เริ่มแก่ชราเข้าแล้วนะคะทุกคนคะ มุ้ยก็เลยบ่รู้ว่าคำตอบที่มุ้ยสิให้เพิ่นไปนะ มันก็สิถูกต้องตามที่เพิ่นต้องการบ่ ใจจริงแล้วนะ คนเป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นก็อยากให้ลูกให้เต้านั่นไปอยู่ดูแลเพิ่นก็ช่วงตอนเฒ่านี่ล่ะ ผู้ใดก็ตาม เว้าง่ายโลด มุ้ยก็อยู่กับย่า ย่าก็อายุหลายคือกันนะคะ เพิ่นก็ต้องการจุดนั้นจากลูกชายเพิ่น จากลูกสาวเพิ่น แต่เมื่อเขามีครอบครัวแล้ว ถ้าคิดเข้าใจตรงกันเนาะค่ะทุกคน มันก็ต้องไปอยู่นำตาม คือจั่งเขาเริ่มสร้างฐานะ ต้องหาเลี้ยงเจ้าของ บาดนี้ ถ้าเว้าไปเว้ามาแล้วเนาะ ถ้ามุ้ยบ่เริ่มที่จะออกมารักษาเจ้าของ หรือบ่ออกมาเริ่มต้นชีวิตเจ้าของนะ ผู้ใดสิหาเลี้ยงมุ้ย นี่คือคำถามอย่างใหญ่เลยเด้ ข้อยเคยคิดอยู่คือกันว่าถ้าข้อยอยู่กับพ่อกับแม่แล้วล่ะ อิหยังมันสิเป็นจั่งใด เคยคิดนะคะ แต่จู่ๆมื้อหนึ่งเนาะ ชีวิตของเฮานะคะ วาสนาของเฮามันก็หักเหไปอีกจั่งหนึ่ง เฮาบ่รู้จักดอกว่ามันเกิดอิหยังขึ้น ต่อจากนี้ไปนั่นเองเนาะค่ะ แต่สิ่งที่มุ้ยได้รับก็คือ เอาเฮาออกมาอยู่ทางพี้แล้ว ความเป็นผู้ใหญ่เฮามันก็เริ่มมานะคะ แล้วคำว่านิสัยที่เฮาเคยอยู่สันโดษ อยู่ผู้เดียว อยู่แต่กับพ่อกับแม่ เคยเป็นลูกแง่ติดพ่อติดแม่อยู่จั่งซั้น มันก็เปลี่ยนไป มันก็เริ่มการเรียนรู้เพิ่มขึ้นมาหลายอย่างอีหลี ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่ฟังนะคะ บ่แม่นว่าทันใดทันเฮาสิมาเว้าบอกเพิ่นว่า เอา เจ้าบ่มีลูกมีเต้าเจ้าก็ไปเถอะแม่ อยู่กับพ่อกับแม่ ไปเถอะแม่ เจ้ามีเวลาหลายกว่าผู้อื่น เวลาของข้อยกับเวลาเจ้าก็สิบ่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้ว มุ้ยถึงได้ออกมาเว้าสู่ฟังนะคะ ว่าการที่เฮาคิดว่าเฮาดีกว่าหมู่บ่ หรือว่าเฮาบ่มีลูกมีเต้านี่แหละ อีกเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนดีนะคะ แต่ถามว่ามันดีจั่งใด ดีแค่ว่าเฮาบ่มีแบบพันธะ ติดกับดักไว้นะคะ แต่เฮาก็ต้องดำเนินชีวิตของเฮาบ่ล่ะ ยิ่งเฮาบ่มีลูกนี่เฮาแฮ่งควรคิดหลายอย่างต่อหลายอย่าง เพราะไหนสิเรื่องพยาบาลเอ่ย ไหนสิเรื่องการอยู่การกินเอ่ย เฮาต้องดูแลเจ้าของเด้ทุกคน ผู้ใดสิมาดูแลเฮาถ้าเฮาบ่เข้าใจบ่ใส่ใจกับเจ้าของ แล้วก็บ่เบิ่งคนใกล้ตัวเฮานะคะ มุ้ยน่ะคิดทั้งคิดอุกอั่งหลายอย่างคือกันนะว่าเว้าถึงเรื่องพ่อแม่มาแล้ว เพิ่นก็เริ่มเฒ่า เฮาก็ต้องได้มาเฮ็ดงอกเฮ็ดงาน ถ้าส่วนหนึ่งของการเฮ็ดงานของมุ้ยนี่บ่มีส่วนช่วยเหลือเลยนี่ก็เป็นไปบ่ได้ มุ้ยก็ต้องได้หยิบยื่นอยู่คือเก่า นั่นคือข้อเป็นความเป็นจริงนะคะ ในปัจจุบันนี้ แล้วก็ภายภาคหน้าเฮาก็บ่รู้จักดอก อันนั้นมุ้ยก็ตอบให้บ่ได้นะคะ มุ้ยแค่ตอบคำถามภายในมื้อนี้นี่ล่ะ ที่ทุกคนอยากจะรู้ซะเหลือเกินว่า โอ๊ย อยู่นี่ก็ลำบากนะ ถ้าจะว่าอยู่เมืองไทยสบายเป็นหยังเจ้าคือบ่ไปอยู่นำเพิ่นโลด เฮ้ยนะ ข้อยแต่งงานแล้ว ถ้าข้อยบ่ได้แต่งงานข้อยก็ว่าอีกจั่งหนึ่งนะคะ สิทธิเสรีของข้อยนั่น มันก็มีพอสมควร มันเป็นการที่เฮากำกับไว้แล้วว่าเฮาสามารถเฮ็ดอิหยังได้แหน่ หรือก็เฮ็ดอิหยังบ่ได้แหน่ ถ้าเพิ่นเจ็บเป็นเย็นอุ่นมาอีหลี เฮาก็ต้องไปอยู่แน่นอน 100% นะคะ ความเป็นลูกนั่นน่ะ ไหนสิค่าอยู่ค่ากิน ไหนสิเสื้อผงเสื้อผ้าทุกอย่างนะทุกคน จิปาถะในการที่ใช้ชีวิตโดยทั่วไปของมนุษย์มนาทั่วๆไปของเฮานี่ล่ะนะคะ มันต้องมีรายรับรายจ่ายอยู่สม่ำเสมอ มุ้ยถึงได้ตัดสินใจอย่างหนึ่งอยู่แบบเป็นกลางนี่ล่ะ มุ้ยพยายามคือโทรคุยกันกับเพิ่นแหน่ เอาใจใส่ในเรื่องนี้เป็นพิเศษแหน่จักหน่อย แต่มุ้ยก็ต้องได้คือเอาเวลาให้เจ้าของพร้อมเด้ทุกคนค่ะ เพราะหยังได้ว่าหาเวลาให้เจ้าของเฮ็ดงาน มุ้ยก็เฮ็ดมื้อละ 8 ชั่วโมงแล้วนะคะ ต่อวันน่ะ หลังจากนอกเหนือจากนั้นก็เวลาให้ครอบครัวแหน่น้อยเดียว แล้วก็นอนพักผ่อนนะคะ นี่ล่ะคือกิจวัตรประจำวันของมุ้ยแต่ละมื้อนะคะ เสาร์อาทิตย์มีเวลาเฮาก็เฮ็ดนำครอบนำครัว เป็นจั่งซั้นนะ ถ้ามุ้ยคิดแค่ว่ามาอยู่แล้วนี่กอบโกยแล้วก็กลับเมืองไทย มันเป็นความคิดที่แบบคนที่เขาบ่ได้คิดไปหน้ามาก่อน เขาสิคิดแต่อยู่วงรอบตัวเขาซื่อๆนะคะ ถ้าเจ้ารู้จักว่าแฟนเจ้านั่นคิดจั่งใดกับเจ้า เจ้าก็สิเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าของโตมุ้ยนี่ มุ้ยมาอยู่จนถึงป่านนี้แล้วนะคะ มุ้ยก็ต้องคิดเพื่อเจ้าของ เพื่อเจ้าของ เพื่ออนาคตของเจ้าของนี่ล่ะ บ่ได้คิดถึงผู้อื่นมากมาย ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนาะ ความคิดความอ่านของแต่ละคนมันแตกต่างกัน ก็เลยได้เอามาเล่าสู่กันฟังนี่ล่ะเนาะ นั่นล่ะว่า มุ้ยมีเวลาหลายกว่าหมู่ คำว่าเวลาหลายกว่าหมู่นี่ อยากจะบอกคักๆเลยว่า นอนข้อยก็นอนบ่อิ่มลางมื้อนั่น ทุกคน เฮาเฮ็ดงานจนโตเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะคะ ให้ทุกคนเข้าใจหลายๆนี่เด้อจ้ะนะคะ ของสาวสว่างเองมันก็ประมาณ ในความเป็นจริงแล้วมันก็ชีวิตคนเฮาเนาะ เอาแน่เอานอนบ่ได้ดอก แต่ว่าเป็นห่วงก็เป็นห่วงสุดๆล่ะพ่อแม่นะคะ ข้าวน้ำซ้ำปลาจักเพิ่นอยู่กินจั่งใด ช่วงสุดท้าย ช่วงล่าสุดก็คือได้คุยกันก็อารมณ์ก็บ่ทันได้ดีขึ้นดอก แต่เฮาเว้าหยังก็บ่ได้หลาย เพราะว่าเฮาเป็นลูก เฮาก็แค่ได้รับฟัง เวลาเพิ่นเศร้ามาจั่งซี้ เฮาก็แค่รับนะคะ รับฟังอย่างเดียว เป็นผู้รับฟัง ถามว่ามันอุกอั่งทั้งเทหลายคักบ่ มันก็บ่ได้ถึงกับปานนั้นดอกนะคะ มันก็เมื่อย แค่เมื่อยว่าเฮาเมื่อยซับเมื่อยซ้อน เมื่อยทั้งคนคิดให้เฮาพร้อม เมื่อยทั้งผู้อยากจะตอกย้ำผู้อื่นมากมายนะคะ สังคมไทยนี่ มันเป็นอิหยังที่ทั้งดีแล้วก็ร้าย เว้าง่ายโลดก็ พิษสิดีบ่ดีจั่งใดนี่ เฮาก็ต้องเบิ่งกันหลายๆ นั่นล่ะทุกคน หมู่ก็ย่างกายผ่านไปผ่านมา เริ่มทักทายกันแล้วนะคะ ต่างคนนี่ก็เริ่มมาเข้ามากันเบิดแล้ว โอเคนะคะ คลิปนี้มุ้ยก็ได้มาเล่าสู่ฟังแล้วเนาะ คิดฮอดอยู่ก็จริงนะคะ ความเป็นห่วงพ่อของห่วงแม่นี่ก็ห่วงหลายคือเก่า แล้วก็อยากจะไป ห้วย ใจจริงนี่อยากบินข้ามมื้อนี้แล้วก็ไปฮอดแล้วก็กลับคืนมาได้จั่งซั้น สิเฮ็ดมันจั่งซั้นคุมื้อคุมื้อโลด แต่มันเฮ็ดบ่ได้ มุ้ยก็เลยเลือกใช้คำว่าใช้ชีวิตของเจ้าของให้ดีที่สุด เฮ็ดหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <coughs> ตอนนี้นะคะ ความที่เฮาเป็นเมียอีกผู้หนึ่ง เป็นลูกอีกผู้หนึ่ง มาอยู่ทางเมืองนอกนี่ มุ้ยก็พยายามทำดีทั้งสองฝ่ายให้ได้ดีที่สุดนะคะ บ่อยากเสียฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าบ่อยากมีปัญหานั่นเองเนาะค่ะ จั่งใดก็ตาม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำแหน่เด้อจ้ะ สิได้มาพยายามเฮ็ดคลิปนะคะ ดีๆ ออกมาให้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนหลายก็สิเป็นเนื้อหาของตัวตนของสาวสว่างเองนี่แหละ เพราะว่าเฮาก็มาอยู่นี่แล้วมันก็มีเรื่องหลายเรื่องให้เล่านะคะ ทุกคนค่ะ มื้ออื่นเป็นจั่งใดมาจั่งใดนั่น เฮาบ่ได้รู้ดอก เอาแค่มื้อนี้ปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดแล้วนะคะ ทุกคน ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ตอนนี้ก็สิได้เข้าไปหาหมู่หาพวก แล้วก็สิได้ไปนั่งกินกาแฟกันสักก่อนนะคะ ก่อนสิเข้างานนั่นเอง บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพเท่านั้นล่ะค่ะ ที่เป็นห่วงกันอยู่สม่ำเสมอ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ